ทุกวัน ไปตีตัวน้อยจากชลบุรีครับพี่
FC ตัวน้อยจากชลบุรี
พี่ไหวผมดู นอนนอน นอนนอนนอน
<laughs> นั่นนั่นนั่น
เมื่อ NDPP สไนท็อปจักรวาลหรือตอนนี้ top 3 ของสุราษฎร์ธานี สุ่มไปเจอน้องๆที่เป็น FC ตัวยงของ NDPP เดี๋ยวไปดูกันครับว่าน้องเขาจะรู้หรือเปล่าว่าเป็น NDPP ตัวจริง หรือว่า NDPP ตัวจริงเนี่ยจะโหดขนาดไหน และสเต็ปการเล่นของ NDPP เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ วันนี้จะพามาสุ่ม ID หมัดไม่มีเกลืองบ 49 บาทกันนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้หมัดอะไร เฮ้ย ได้หมัดมังกรครับทุกคน เข้าเกมแล้วมีหมัดจริง ๆ ด้วยโคตรคุ้ม แถมเว็บนี้เขายังแจก ID ทุกวันถ้ามาตอนปล่อยจะได้เลย และมีบริการเติมเพชรใช้เพียงแค่ UID มีรหัส Free Fire ขายด้วยราคาถูกมาก และเพจร้านมีแจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีด้วยเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
มึงว่าอะไรดันยากกว่า ใหญ่หรือชิค
เจอสไนล็อกไข่ไหมครับไม่รู้อ่ะ
โอ้โหว่ายิ่งใหญ่ดันง่ายจัง เฮ้ยเจอเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว
แคป
แคบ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 
ใช่พี่คนนั้นไหม NDPP ป่ะ ใช่ NDPP ป่ะครับพี่
ใช่ไหม
ใช่ไหม เฮ้ย
เอ้ย
NDPP ป่ะ
NDP ปะ ใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้ตอนในจักรวาลน่ะชื่อเหมือนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเหมือนจริง
ใช่ป่ะ NDPP ว่าต้องดูสไตล์การเล่นกูรู้
ดำๆเหมือนกันเลย ดูสไตล์การเล่น
เออนี่
คุณรู้เลยไม่ใช่สไตล์ที่ดีแน่นอน
แล้วกูชอบใส่ชุดเขมรด้วยนะเนี่ยกูเรียกชุดเขมรอ่ะ
ชุดเขมรอะไรวะ
เออกูไม่รู้เหมือนกันใช่หรือเปล่า กูไอ้เหี้ยกูโดนนินจาโกยิงเหี้ย อันนินจาจะตายแล้วนะ
โอ้โหแม่งเอ้ย ไม่ได้ซ้ำเลยดิ
กูว่าใช่
ใช่ไม่ใช่เอ้า
กูเจอ NDPP ครับทุกคนกูเจอ NDPP เนี่ย แค่ NDPP
ใช่เหรอ เพิ่งตกใจเล่นก่อนเล่นเกมก่อน
สวัสดีครับพี่ใช่ NDPP ไหมครับผมเป็น FC พี่ครับ
เอาดี เมื่อกี้ยังจะล้อสไตล์การเล่นอยู่เลย
ผมจะไปดูเลย จบเกมนะ
เอาดี
จบ
หยอกหยอกเลยนะ
NDPP นะ แต่กูไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่เพราะ
เอาดูสไตล์การเล่นแล้วกัน
แคน NDPP มัน
เชื่อไหมถ้าผมจับ snipe เขาจะบอกเอ้ยเนี่ย
แคนสไน
snipe สีนี้เลยเชื่อปะขอดูนะ
เฮ้ย หรือว่าใช่วะ
เราผมจับ snipe ก่อนเขาจะบอก
เชฟ
บางทีนะเขาจะบอกเลยแบบอุ้ย snipe สีนี้เลยขอดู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 
กูพาไปคนกลางไปแล้ว กูเจอพี่ใบเฟิร์นด้วย เออ ระวังข้างหน้ามีนะ
จ้าลองอยู่จ้า
แม่ นั่น
พุ่งปืนไปลูกไหน
ใจเย็นดิ โอ้ย NDPP มันมาแล้วน่ะ ร่วงร่วงร่วง ที่เถื่อนี้แม่งยิงนะละร้อยเลย
ดิเซมก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย สวย
เฮ้ย
แรกไม่ตายแล้วสองตายเลย
ยิงหัวสองนัดเลยเหรอ โอ้ขึ้นหาง
เออหัวนัดเดียวสองนัดเอง
คอยดู จับสไนก่อน ไม่มีเกาะเลยเลย
กู NDPP ตัวจริงเฮ้ยมึงซื้อสไนให้เขาดิ
สไนทำไมวะ
มึงก็แลกปืน MP5 มา นี่กูตังค์ไม่พออุ้ย ไม่ใช่ กูว่าใช่ กูว่าใช่
แล้วไม่จำสีสไนเหรอวะ
ตัวจริง ไม่ใช่เก๊ ดูเขาเล่นแค่นั้นแหละดูเขาเล่น
ดูเขาเล่นดูเขาเล่น
หน่อย
ไม่ถ้าเขาเอาจริงบอกเลยโหยังโหด
เอาดี
ดูในเฟซอะ คอมยังแพ้
คอมยังแพ้
อ้วตัวจริงเนี้ย
เอ็งก็พูดจริงเกินน้องเอ็งก็พูดจริงอ่ะเอ็งอย่าพูดความจริงดิ
เขาอยู่แรงเท่ากับกู
เอาด
เท่ากัน
ี เอ็งพูดความจริงเกินไปน้องบางทีพี่ก็เขินเหมือนกันนะเนี่ยเอ็งจะพูดความจริงขนาดเนี้ย มันเป็นเรื่องจริงอยู่แล้วไง
เออเรื่องของมึง
เรื่องที่โหด
กูต่อฝั่งกูตรงกูหมดเลยอ่ะ ไม่
ใช่ใช่ปะ
ดูได้เหี้ยโคตรคม
พี่ครับขอเล่นด้วยอีกเกมหนึ่งได้ไหมครับ นานๆทีเจอคนดัง โอ้ยฝั่งนั้นก็เล่นทนายผม
โคตรคม
พี่ตัวนั้นก็มีทนายนะตัวที่พันยาอยู่อะพี่ โอ้ยดาวคู่พี่ดาวคู่
ทำรู้ได้ไงว่ามันอยู่ตรงนี้
ไม่อยู่เขาเดา มีด้วยเหรอ ผมไม่มั่นใจ จริงว่ะ โอ้ย
โอ้
ตัวจริงเนี่ยตัวจริง ตายจริง
โปรอะไรอ่ะฟังเสียงตีนไม่เป็นเหรอวะเสียงเท้าอ่ะเสียงตีนอ่ะ
ไม่ ตายจริง ตัวจริงคนเนี้ย
ฟังไม่เป็นลือ
กูซื้อสไนให้
ก็เสียงตีนมันอยู่ตรงนั้นน่ะน้อง
ดูดิ กูต้องรอจองวง
น้องบ้านี่ไม่รู้เรื่องเลยเฮ้ยทิ้งอะไรให้ด้วย
ทิ้งอะไรเขา ดูว่าขนาดขนาดตัวก็บอกเดียววะ ไม่รู้อ่ะ
จะรั่วเลยเฮ้ยเขารู้ได้ไงวะเขารู้ได้ไงวะ
โอ้สัสปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ดูว่าเขาถนัดก็บอกเดียวอะ
ไม่รู้อ่ะเล่นสองกระบอกได้บอกเดียวได้หมดแหละ
เขายิงโดนทุกเม็ดเลยใช่ไหม สัญญากันสัญญากัน อ่ะพี่90พี่90กู
ใครมาฟอร์พี่พอดีวะ
พี่90นะ ไม่เอา
เอ้ยฝั่งหนูงงอ่ะยิงได้ไงอ่ะยิงได้ไงอ่ะยิงตีนไงครับน้อง
แตกแล้วเดี๋ยวไปลูกก่อน
มันมีมุมยิงได้อยู่ มันมีรูเล็ก
หลังมา โอ้ยโดนหัวสองนัดไม่ตาย โดนหัวสองนัดไม่ตาย เนี่ยแล้วคิดอยู่ดูใช่ทุกวัน ไปตีตัวน้อยจากชลบุรีครับพี่
ๆ FC ตัวน้อยจากชลบุรี
พี่ไหวผมจะโลก นอนนอน นอนนอน นอนหมด
นั่นนั่นนั่นเชียร์เก่งจริง
ตัวจริง
ๆตัวจริงตัวปลอม
แคนก็รู้แคนก็รู้แล้ว
ตัวจริงเขาไม่ว่างเขายุ่งอยู่
เปิด หนูอุ้ยเขาเปิดใหม่ไหม โอ้โหเปิดใหม่กูต้องหลอดอยู่แล้ว
ตัวจริงเขายุ่งอยู่
เขาไป
ตัวจริงเขาว่างที่ไหนอ่ะ
ไปเล่นใกล้ๆไป
อย่ามาเล่นใกล้พี่สิน้อง
เขาเล่น
มันเขินนะ
ใช่ตัว
ใช่ใช่ มันชอบเปลี่ยนตัวอย่างนี้แหละ
ใช่เหรอ อ่ะเราไม่รู้อะจบเกมแล้วยังไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่อ่ะ
โอ้ยคิดมีตัวข้างหน้ากู
เจ็บ
นั่นยิงโดนไปแล้วตัวนึง
อ้าวเน็ตเพิ่งมาไง ยิงโดนไปตั้งนานละ
ร่วง
เน็ตดีเลยเหรอ
มันมีตัวครบอยู่ข้างบนนะพี่ เจ็บพี่
อยู่ตรงเนี้ย
โอ้โหสองเงามาหลังเลย
ยิงไม่โดนเลยวะ
นั่นนั่น นั่น ยาว
ช่องยาวอยู่ตรงไหนอะ
จริง อยู่ตรงเพื่อนผมครับพี่ นั่น นั่น เขาเล่นในโทรศัพท์เลย อยากเล่นกับพี่เขาอีกว่ะ
อยากเล่นกับพี่เขาอีกวะเฮ้ยตัวปลอมเว้ยตัวจริงเขายุ่งอยู่เล่นไม่ได้